กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม BLACKLiST กดีเคยครับ กับเกมอย่าง Wuthering Waves นั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ก็เล่นทางด้านของรอ patch ภาษาไทยอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะมา patch ไหน แต่ว่านั่นไม่ใช่เนื้อหาหลักของเราครับ ในคลิปนี้นะครับผมเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าตัวละครอะไรใน patch สองจุดหก ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยเราควรจะเก็บหาตัวละครอะไรดี ซึ่งก็จะมีตัวละคร rerun มา สาม ตัวด้วยกัน แล้วก็ตัวละครใหม่อีก สอง ตัวนะครับผมเราจะเปิดตู้ตัวละครใหม่หรือว่าเราจะเปิดตู้ตัวละครเก่า ดังนั้นนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe กันไว้ด้วยนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันครับ อย่างแรกเลยนะครับผมขอพูดถึงอาเจ๊ใหญ่ของเราที่จะมาเป็นตู้แรกกันก่อนนะ ตัวละครใหม่อย่างอากาสตาซึ่งตัวละครใหม่นี้นะครับผมก็จะมาเป็น main ดี พี เอส นะ แล้วก็บอกเลยว่าโคตรที่จะใหญ่ผมหมายถึงดาบนะครับผมเขาถือดาบใหญ่เออคิดอะไร ถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีการถือดาบใหญ่ แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าหลังจากใช้แอนิเมชัน ulti เนี่ยผมมองว่าแม่งไม่ค่อยเหมือนดาบใหญ่สักเท่าไหร่นะครับผมมีการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปเล่นแบบโจมตีปกติบ้างไม่ได้ใช้ ulti บ่อยขนาดนั้น ก็อาจจะรู้สึกว่าขัดขัดหน่อยนะครับผมในเรื่องของการที่เขาเนี่ยมีการใช้ดาบใหญ่เนาะอันนี้ทุกคนก็ลองเลือกเอากันละกันโดย patch สองจุดหก นี้เนี่ยมันจะมีอาวุธใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกดาบใหญ่แล้วก็พวกอย่างอื่นนะครับผมที่เป็นอาวุธของ part แล้วก็อาวุธ part ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นทางด้านของ Heavy Attack ซึ่งผมมองว่าการที่อากาสตามาเนี่ยมันจะเป็นการเปิดประตูสู่ทางด้านของตัวละคร Heavy Attack ในอนาคต เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงยูโน่กันอีกทีนะครับผม ดังนั้นบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้หากคุณจะรองรับตัวละครในอนาคตนะครับผมหรือว่าอยากจะเอามาเล่นเป็นทางด้านของผู้เล่นใหม่ ผมก็มองว่ามันเหมาะเนาะเปิดโล่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำ damage ได้อย่างรุนแรงนะ และอีกอย่างเนี่ย ulti เขาสามารถหยุดเวลาได้ถึง เจ็ด วินาทีนะ แล้วก็ทำการโจมตี โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมมองว่ามันจะให้ feel เหมือนกับทางด้านของคาราเทีย ตัวละครไหนก็ตามที่มันมีแอนิเมชันที่แบบดูเวอร์เวอร์อะทุกคนพอคิดภาพออกไหม มันจะเป็นตัวละครที่โกงเสมอ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ผมมีความรู้สึกในใจว่ามันจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ติด meta เนาะอันนี้ก็ลองเลือกเอากันละกัน ยังไงตัวละครตัวนี้ครับก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ เดี๋ยวเราไปดูทีมกันเลยดีกว่าครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แค่ไหน เรามีออกัสตาเนี่ยเป็น damage แล้วใช่ไหมต่อไปเราควรหา sub damage นะครับผมอย่างเช่น ตัวละครอย่างยินลินนะก็จะเป็นธาตุสายฟ้าเหมือนกัน แล้วก็ buff สายฟ้าเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นธาตุสายฟ้าครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของตัวละคร mortefi นะครับผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสี่ดาว แล้วก็สามารถนำเข้ามาเล่นได้ เพราะว่าก็จะมีแจก buff ให้กับเพื่อนเช่นกันครับ แล้วก็ต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยผมยังไม่มีก็คือโฟโลวาทำไมต้องเป็นทางด้านของตัวละครอย่างโฟโลวาเราก็ต้องพูดกันอีกทีว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นทางด้านของการโจมตีแบบ Heavy Attack นะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่างอากาตาเนี่ยก็เวลาเขา เอาโทออกเนี่ยมันก็มีการแจกทางด้านของ buff Heavy Attack แล้วก็ buff ความเสียหายอีกด้วยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะยังไงมันก็สามารถนำตัวละครประเภทพวกนี้เข้าได้หรือแม้กระทั่งตัวละครในอนาคตมันมีตัวละครโจมตีที่อ่า damage มาจาก Heavy Attack อีกตัวละครตัวนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าอากาต้าไปได้หลายทีมอย่างมากเนาะการที่ทุกคนเนี่ยจะมาเริ่มเล่นใหม่ผมแนะนำว่าให้เอา ดี พี เอส ยุคใหม่ๆอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ดีกว่ามันจะเป็นการเปิดทางไปสู่ทางด้านของ meta ใหม่ๆเนาะส่วนทางด้านของตัว sup เนี่ยเราจะเอาอะไรก็ได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวละครฟรีอย่างวอเลน่าชอคิปเปอร์นะครับผมหรือแม้กระทั่งตัวละครอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะยูโน่นะครับผมที่จะมาในช่วงครึ่งหลังแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ต้องขยันหน่อยนะครับผมรีบปั้นตัวละครรีบฟาร์มแล้วก็จะได้ทางด้านของตัวละครอย่างอากาตาแล้วก็ยูโน่เข้าร่วมทีมด้วยกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีงบไม่พอฟาร์มไม่ทันก็ใช้เป็นทางด้านของเวลิน่าถูกสุดแล้วนะครับผมคาดว่าเป็นทางด้านของตัวละครฟรีที่เราเนี่ยสามารถเลือกได้ตอนเริ่มต้นเลยนะว่าเราจะสุ่มหาทางด้านของตัวละคร limited ถาวรตัวละครไหนนะอันนี้ทุกคนก็ลองพิจารณาเอากันแล้วกันเนาะส่วนตัวผมแล้วให้คะแนนการสุ่มไปเท่าไหร่ผมขอให้เก้าทับสิบอีกหนึ่งคะแนนผมขอหักเผื่อไว้นะครับผมเนื่องจากเราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าตัวละครตัวนี้จะติด meta หรือเปล่าเราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีเนาะดังนั้นเอาไปเก้านะครับผมยังไงก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่เนาะแล้วก็ต่อไปครับตัวละครอย่างคาร์ลอตตาตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นตัวตึง ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งที่เก่งที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเนี่ยก็สามารถเก็บได้เพราะว่ามันก็มีแหล่งยืนยันมาหลายๆที่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น tier list ไหนๆนะครับผมการลงโหมดมันมีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเก่งอย่างแน่นอนเป็นการใช้อาวุธปืนแต่ว่ามันจะมีการใช้ช่วง skill นะครับผมที่มีการกระโดดเข้าหาศัตรูอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาเช่นเดิมครับเนื่องจากเวลาเรากด skill ต่อให้มันจะเป็นบอสเนี่ยก็ยังสามารถแช่แข็งศัตรูได้เออก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรดีใครที่ชอบ damage ระยะไกลแล้วก็ทำ damage ได้รุนแรงธาตุน้ำแข็งนะครับผมชอบแนวนี้ก็สามารถไปสุ่มหาตัวละครตัวนี้ได้ส่วนทีมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเอาถูกที่สุดเลยนะครับผมก็จะเป็นคาร์ลอตต้าซานหัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวละครอย่างเวอร์เลนาตัวละครตัวนี้เห็นไหมครบจบเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีชอคิปเปอร์มันจะมีทางด้านของตู้ผู้เล่นใหม่อยู่เนาะที่จะมีให้สุ่มสามสิบวันเอ้ยจริงๆไม่จำเป็นหรอกนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการ rerun ซึ่งก็จะพูดเป็นตัวถัดไปนี่แหละ อ่ะนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอัปเกรดทีมนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยหาตัวละครนี้เพื่ออัปเกรดทีมให้เสร็จสิ้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมให้เลยสิบเต็มสิบนะครับผมและก็ต่อไปครับนั่นคือตัวละครอย่างชอคิปเปอร์ตัวละครตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรที่จะเก่งครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ heal การ buff แจก crit damage ให้กับเพื่อนทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไปได้แทบทุกทีมเลยนะหลายๆทีมเนี่ยก็จะหยิบเป็นตัวนี้เป็นหลักเนาะถ้าเกิดว่าให้เทียบบริน่ากับชอคิปเปอร์ตัวละครไหนถูกนำมาใช้งานมากกว่ากันผมก็ต้องบอกได้เลยว่าคือชอคิปเปอร์นะครับผมอ่าอันนี้ก็ลองตัดสินใจดูกันแล้วกันเนาะซึ่งการสุ่มผมขอให้สิบเต็มสิบเลยถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แต่ประเด็นคือเรามี ดี พี เอส หรือยังถ้าเกิดว่าเรายังไม่มี ดี พี เอส ดีๆนะครับผมต่อให้ทุกคนเนี่ยเลือกชอคิปเปอร์ไปมันก็จะมีความรู้สึกแบบติดขัดนะครับผมมันรู้สึกไปไม่สุดอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี ดี พี เอส สักตัวนะครับผมอ่ามี sub ดี พี เอส คุณลองเลือกตัวละครตัวนี้ดูบอกเลยว่า มันจะตอบโจทย์คุณมากที่สุดครับแต่ขอบอกไว้ก่อนนะมันกำลังจะมี sup มาอีกตัวหนึ่งในช่วงครึ่งหลังนั่นก็คือทางด้านของตัวละครยูโน่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกันเพราะว่าผมจะพูดต่อจากนี้เลยก็แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าชอคิปเปอร์เนี่ยจำเป็นสำหรับแทบทุกทีมเลยนะครับผมและก็ต่อไปครับตัวละครครึ่งหลังอย่างยูโน่นะครับผมได้เวลาเอามาเทียบกับชอคิปเปอร์แล้วสำหรับตัวละครตัวนี้มีอะไรบ้างหนึ่งเลยมีในเรื่องของการ heal นะครับผมมี damage ให้ด้วย แล้วก็ buff ทางด้านของ Heavy Attack นะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มีโล่ด้วย อันนี้ผมพูดยัง <laughs> ไม่แน่ใจนะครับผมถ้าเกิดว่าผมลืมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ซึ่งสำหรับ buff เหล่านี้เนี่ยมันเป็น buff ใหม่อย่าง Heavy Attack ถ้าเกิดว่าจะเทียบนะครับผมก็มีตัวละครตัวนี้นะครับผมแล้วก็อากาต้านะครับผมแล้วก็จะมีโฟโลวาที่ใช้เป็นทางด้านของ Heavy Attack แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปใช่ไหมว่าพวก part อะไรเงี้ยมันจะเป็นอาวุธที่มี passive ที่เกี่ยวกับ Heavy Attack ซึ่งผมบอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นรอ rerun ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับตัวละครในอนาคต ตัวละครตัวนี้นะครับผมยูโน่อาจจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยที่ผมมองว่าในอนาคตอ่ะคนน่าจะมองแล้วก็เล็งหาคิดถึงกันเยอะเลย <laughs> และแต่ท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับผมแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่า จริงๆอยากเก็บนะครับผมเพราะว่าเกมเนี่ยมันปูทางมาขนาดนี้แล้ว ยังไงตัวละครในอนาคตเนี่ย Heavy Attack ออกมาเยอะแน่นอนนะครับผมส่วนการ buff Heavy Attack ตรงๆเลยนะครับผมมันจะเก่งกว่า Shorekeeper ไหมอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเก่งกว่าทางด้านของ Shorekeeper นะเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาทำมามันก็รู้สึกเฉยๆอ่ะถ้ามันไม่เก่งกว่า Shorekeeper จริงไหมดังนั้นเราไปหาใช้ทางด้านของตัวละครอย่าง Shorekeeper ดีกว่าใช้ได้หลายทีมแต่ยูโน่ buff เฉพาะทางเป็น Heavy Attack ผมก็อยากให้มัน buff แรงๆกว่าทางด้านของ Shorekeeper ไปเลยนะครับผมมันจะได้ลดในเรื่องของ Shorekeeper เข้าได้แทบทุกทีมเนาะอ่ะจะเป็นประมาณนี้ ดังนั้นตัวละครยูโน่เนี่ยให้ไปเลยครับเจ็ดเต็มสิบถามว่าผมหักเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลยเรายังไม่ได้รู้ tier ครับแล้วก็อย่างที่สองมันเหมือนเป็นการซื้อหุ้นนะทุกคนไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเติบโตขึ้นไหมขึ้นอยู่กับว่าตัวละครในอนาคตเนี่ยที่ใช้ Heavy Attack หรือเปล่าเออนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็อย่างที่สามครับสล็อตการเข้าร่วมทีมมันยังน้อยเกินไปนะก็เลยหักออกไปสามข้อก็แล้วกันเอาเจ็ดเต็มสิบครับผมแล้วก็ต่อไปครับตัวละครอย่างเซียโคน่าตัวละครตัวนี้นะครับผมเอาจริงจำเป็นมากไหมผมบอกได้เลยว่าการที่คุณจะสุ่มตัวละครตัวนี้คุณมีทางด้านของคาเทเทียหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณมีเนี่ยคุณหยิบมาได้เลยเพราะตัวละครตัวนี้นะครับผมมันจะสามารถเข้าร่วมกันได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับผมผมมองว่าให้หา ดี พี เอส ยุคใหม่นะครับผมอย่างเช่นอากาสตานะครับผมหรือว่าจะสุ่มเป็นยูโน่ที่รอทางด้านของตัวละครในอนาคตมันจะคุ้มค่ากว่าเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณตัวนี้ผมขอให้อ่าแปดเต็มสิบแล้วกันนะครับผมความเก่งเขาก็มีนะครับผมแต่การเข้าร่วมทีมเนี่ยดูน้อยๆหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเอาให้เหมาะที่สุดเนี่ยมันเข้าร่วมกับทางด้านของคาเทเทียเนาะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเป็นประมาณเท่านี้ทุกคนจะเลือกตัวละครอะไรก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะอันนี้ผมก็ให้เหตุผลไปทั้งหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งตัวละครในอนาคตเนี่ยมันจะเป็น meta ของ Heavy Attack หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับผมตอนนี้ ซับเขาก็จะมาแล้ว แล้วก็ตัวละครเนี่ยก็เริ่มมาเรื่อยๆครับยังไงเราก็ต้องรอดูในอนาคตนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะ